สวัสดีค่ะ งานสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา โรงเรียนวัชรวิทยา ได้จัดทำแนวทางในการสร้างข้อสอบในระบบ Moodle นะคะ ให้คุณครูทุกท่านได้ศึกษาเป็นแนวทางค่ะ ในส่วนของการสร้างข้อสอบนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 นะคะ ก็คือผู้สอนจะต้องสร้างชื่อชุดข้อสอบและตั้งค่าต่างๆค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ สร้างคำถามและเลือกคำถามที่ต้องการให้เข้ามาอยู่ในชุดข้อสอบนั้นๆค่ะ โดยการสร้างของเรานะคะ จะจำแนกออกเป็น 5 ประเภทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแต่ละประเภทจะมีวิธีการสร้างได้อย่างไรค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะต้องเข้ามาใน moodle.wr.ac.th ค่ะ เข้าสู่ระบบของท่านนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้ ใส่รหัสผ่านและเข้าสู่ระบบค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะได้ทำการเพิ่มสอบข้อสอบกลางภาคตามระดับชั้นที่คุณครูได้สอนแล้ว ให้เลือกระดับชั้นที่ต้องการสร้างนะคะ สมมุติสอนชั้นม.1 ก็เลือกที่สอบกลางภาคชั้นม.1 ค่ะ ทุกครั้งที่เราต้องการแก้ไขนะคะ ให้เราเลือกที่คำว่าเริ่มการแก้ไขในหน้านี้ เลื่อนลงมานะคะ ตรงใต้คำว่าชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ให้คลิกที่เพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูล เลือกแบบทดสอบค่ะ พิมพ์ชื่อนะคะว่าแบบทดสอบกลางภาค วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานคำนำนะคะก็เปรียบเสมือนเป็นคำชี้แจงรายละเอียดต่างๆ ที่เราต้องการให้นักเรียนทราบ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะคุณครูอาจจะชี้แจงว่าแบบทดสอบกลางภาค วิชา คณิตศาสตร์ พื้นฐานจำนวน 30 ข้อ เวลา 40 นาที ในส่วนนี้นะคะสามารถสร้างเป็นรูปหรือว่าแอดเป็นข้อความก็ได้นะคะ คลิกที่แสดงคำอธิบายในหน้ารายวิชา ตรงนี้ถ้าเราต้องการให้แสดงในหน้ารายวิชาก็ให้เราติ๊กเลือกตรงนี้นะคะว่าให้มันแสดง ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของการตั้งค่าต่างๆค่ะกำหนดเวลา วันที่นะคะในการทำแบบทดสอบเจ้าหน้าที่นะคะจะเป็นคนมาจัดลงตามตารางสอนตามวันนั้นๆนะคะ ส่วนการให้เวลานะคะให้คุณครูนะคะเลือกคำว่าเปิดใช้งานและเลือกว่าจะต้องการให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบกี่นาที อันนี้ในที่นี้ให้เป็น 40 นาที เมื่อหมดเวลาไม่ต้องกดเปลี่ยนนะคะ ก็คือเมื่อหมดเวลามันจะส่งให้อัตโนมัติเลย คะแนนที่ได้นะคะให้มาดูที่จำนวนครั้งที่ให้ตอบ เราต้องการให้นักเรียนตอบได้ 1 ครั้ง ถ้าไม่จำกัดก็คือเด็กตอบได้เรื่อยๆนะคะ รูปแบบจะต้องการให้ขึ้นหน้าใหม่แบบไหน แล้วแต่คุณครูออกแบบเลย อาจจะทุกคำถามขึ้นทุกคำถามหรือว่าทุก2คำถามค่อยขึ้นหน้าใหม่แบบนี้นะคะ การกระทำของคำถามให้ต้องการให้สลับคำตอบก็ให้เราเลือกที่คำว่าใช่นะคะ ตรง Review Option นะคะสำคัญมากให้คุณครูนะคะ ติ๊กถูกออกให้หมดเลย เราไม่ต้องการให้แสดงค่าอะไรทั้งนั้นเนาะพอเสร็จแล้วนะคะให้คุณครูเลือกคำว่าบันทึกและแสดงผลค่ะ หลังจากเราบันทึกและแสดงผลเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชุดข้อสอบที่เราต้องการสร้างขึ้น